When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและสวัสดีนักเรียนปลายทางทุกคนค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วที่ครูพูดก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันนะคะทีนี้ในความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันเราบอกว่าในรูปของความสัมพันธ์เราเขียนความสัมพันธ์เนี่ยหลายแบบหนึ่งก็คือการเขียนเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิก2การเขียนเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไข3การเขียนในรูปแบบของการ ของแผนภาพของการจับคู่ของแผนภาพทีนี้วิธีการตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่นั้นมีอยู่หลายวิธีถ้าหากว่าเขียนเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขแบบแจกแจงสมาชิกเราก็จะเลือกดูว่าสมาชิกตัวหน้าตัวเดียวมีคู่เป็นตัวหลัง2ตัวที่แตกต่างกันหรือไม่ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเขียนในเรื่องของ อะไรนะของเซตแบบ แผนภาพเราก็ดูได้ว่าใน1ตัวเนี่ยในตัวหน้า1ตัวเนี่ยมันเกิดอาการเป็นตัวเนี้ย หรือไม่ถ้าเกิดแบบนี้แปลว่า ไม่เป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะอันนี้คือแบบของการดูว่าเป็นฟังก์ชันไหมแล้วก็ยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าหากว่ามันเขียนแบบ บอกเงื่อนไขเราสามารถที่จะใช้ วิธีของการกำหนดลงไปว่ากำหนดให้ xy กับ xz เป็นอะไรนะ เป็นสมาชิกของ ความสัมพันธ์นั้นนะ แล้วก็ในตัวอย่างที่ให้ไว้เมื่อวานนี้ก็เลยขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าการตรวจสอบในลักษณะเช่นนี้ของเซตที่เขียนในรูป ของความสัมพันธ์นะคะที่เขียนในรูปของอะไรนะ ความสัมพันธ์ที่เขียนในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขนะในโจทย์ในคราวที่แล้วนะเป็นโจทย์แบบนี้นะที่บอกว่า R1 คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก x y โดยที่ y เท่า y ลบ x กำลัง2บวก4เท่ากับ0นะฮะคราวนี้บอกว่าให้ทำยังไงก่อน นักเรียนเรากำหนดอะไรลงไปอันนี้นักเรียนไม่ต้องจดเพราะนักเรียนจดไปแล้วเมื่อวานอันนี้คือครูทบทวนของคราวที่แล้ว เรากำหนด x y เป็นคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ R1 กับ x z ก็เป็นสมาชิกของ R1 ถ้าจะเป็นฟังก์ชันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า y กับ z เท่ากันนะคะคราวนี้เราก็เลยใช้วิธีการแทนค่าคู่อันดับ x y ลงไปนะอันนี้ x ก็คือ x y ก็คือ y มันก็จะได้ y ลบ x กำลัง2บวก4เท่ากับ0ส่วนอันนี้เป็น x z x ก็คือ x แต่ y คือ z มันก็จะเป็น z ลบ x กำลัง2บวก4เท่ากับ0ต่างก็เท่ากับ0ทั้งสองนี้ก็เลยเท่ากันโดยอาศัยสมบัติ อะไรเอ่ย ต่างก็เท่ากับ0เนี่ยอันนี้ก็เท่ากับ0อันนี้ก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้น2อันนี้เท่ากัน สมบัติการถ่ายทอด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y ลบ x กำลัง2บวก4เท่ากับ z ลบ x กำลัง2บวก4ตัวที่เหมือนกันก็ทำไมออกซะตัดออกทั้งสองข้างที่เหลือก็จะเหลือว่า y เท่ากับ z เมื่อ y เท่ากับ z เราตอบว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นฟังก์ชันนั่นเองนะนี่คือข้อหนึ่งที่ครูให้เป็น ตัวอย่างเอาไว้แต่อีกข้อหนึ่งครูบอกว่าให้นักเรียนไปทำเอง ให้นักเรียนลองไปทำเอาเองให้ไปทำเองในกำหนดของมันคือแบบนี้ x บวก y กำลัง2บวก1เท่ากับ0ให้อะไรนะ x กับ y เป็นคู่อันดับใน R2 แล้วก็ให้ x กับ z ก็เป็นคู่อันดับใน R2 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฟังก์ชันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า y เท่ากับ z คราวนี้ครูก็เอาไปแทนนะคู่อันดับ x y ก็คือ x ก็คือ x y ก็คือ y แต่อันนี้ x คือ x แต่ y คือ z ต่างก็เท่ากับ0เราก็จัดมันมาทำไมกันเท่ากัน พอเท่ากันปุ๊บนักเรียนตัดออกที่เป็น x ตัดออกที่เป็น1ตัดออกก็จะเหลือ y กำลัง2เท่ากับ z กำลัง2ครูถามนักเรียนว่า y กำลัง2เท่ากับ z กำลัง2แล้ว y ต้องเท่ากับ z หรือไม่เราเรียนเรื่องของจำนวนจริงมาแล้ว ไม่จำเป็นเช่นมีเยอะแยะมากเลยครูยกมาตัวเดียว2 1ได้ไหม5ได้ไหม7ครึ่งได้ไหม ได้ทุกตัวเลยทำไมต้องมีครึ่งด้วย ทำไมต้องมีครึ่งด้วยอ่ะเพราะอะไรถึงอยากมีถึงต้องมีครึ่งด้วย ก็จะบอกให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มจำนวนอื่นก็ได้ทศนิยมก็ได้ เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง2ได้4ลบ2ยกกำลัง2ก็ได้4แต่2กับลบ2ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น y กำลัง2เท่ากับ z กำลัง2 y ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ z แสดงว่ามันอาจจะมีคู่อันดับ1 2กับ1ลบ2เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะซึ่งจะทำให้ไม่เป็นฟังก์ชันทีนี้ครูบอกนักเรียนว่า ง่ายนิดเดียวเลยเวลาที่เราดูว่าโจทย์เนี่ยเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นเนี่ยง่ายมากที่ง่ายมากคืออะไร รู้ไหมว่าเวลามองนักเรียนอาจจะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ไม่ใช้ก็ดูออกว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็น ดูยังไงคะเนี่ยอย่างเงี้ยตอบได้เลยว่าไม่เป็น ดูไงคะ ดูยังไงเอ่ยอันไหนลองบอกสิ มีข้อสังเกตไหมว่าการดูอะดูยังไง นักเรียนในนิยามของมันน่ะที่เราจำเอาไว้เป็น จำไว้เป็นไม่เป็นหลักการน่ะคือจำไม่ได้จำท่องตามนิยามอะ จำตาม concept ที่เกิดขึ้นในใจของนักเรียนน่ะว่า ถ้า y มีสองค่าใช้ไม่ได้ คนเดียวเนี่ยวิชาเพิ่มเติมอะเลือกเรียนสองวิชาในเวลาเดียวกันไม่ได้อะ ไอวิชาเพิ่มเติมให้สมมุติว่าเป็นอะไรสมมุติเป็น y ซะ คนเดียวอะตัวเราคนเดียวเลือกสองวิชาในเวลาเดียวกันน่ะไม่ได้เพราะเป็นชั่วโมงเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่นคือค่า y มีกี่ค่าไม่ได้ สองค่าไม่ได้ นั่นคือ y ยกกำลังสองได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นกรณีอย่างเนี้ยมันเป็น y กำลังสองเนี่ยเป็นฟังก์ชันไหมคะเนี่ย ไม่เป็น y กำลังสองเนี่ยไม่เป็นฟังก์ชันนะเพราะ y จะมีสองค่านะคะแล้วถ้ามี x กำลังสองแล้วมี y กำลังสองด้วยล่ะเป็นไหม ถ้ากรณีเนี้ยเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งอะ จะเป็นไหมคะ ไม่เป็นเหมือนกันนะที่มี y กำลังสองแล้วไม่เป็นฟังก์ชันทั้งนั้นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นครูบอกว่าเวลาที่ดูง่ายมาก นะฮะคราวนี้นอกจากที่จะดูจาก อะไรแล้ว ดูจากวิธีการตามนิยามแล้วนักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีวิธีการหนึ่งนะก็คือวิธีการใช้กราฟ เราดูไปพร้อมกันเลยนะของนักเรียนอยู่หน้า96เขาถามว่า เขาบอกว่าจากแผนภาพเนี่ย ความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชันไม่เป็นข้อนี้เป็นไหมคะเนี่ย ข้อหนึ่งนี่เป็นไหมดูพร้อมกันอันนี้เป็นการกำหนดโดยการเขียนแผนภาพเป็นไหมคะ เป็นหน้าสองหลังหนึ่งเป็นแต่ถ้าหน้าหนึ่งหลังสองไม่เป็น ข้อสองนักเรียนว่าเป็นไหมคะ เราดูซิว่ามันจับคู่อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติตัวบนเป็น x ตัวล่างเป็น y ครูสมมุติ อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนว่าเป็นไหมคะเนี่ย มีซ้ำไหม มันเป็นแบบลักษณะของ1ต่อ1เลยใช่ไหมใช่ป่ะคะแล้วแบบนี้เรียกว่า1ต่อ1ไหมถ้าในความรู้สึกของนักเรียนอะใช่1ต่อ1ไหม ไม่ใช่อย่างเนี้ยเป็น2ต่อ1ใช่ป่ะ ถ้าอย่างเงี้ย1ต่อ1ก็คือจับคู่ใครคู่มันเลยไหมลบ3ลบ1ลบ2 0ลบ1 1 0 2เป็นฟังก์ชันไหมคะสรุป เป็นหรือไม่เป็นคะเนี่ย เป็นค่ะนักเรียนเป็น ต่อไป แบบนี้ล่ะครูบอกว่าวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการทำยังไงวิธีการ ใช้อะไรนะวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้รู้ว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นก็คือการเขียนกราฟแล้วโดยการวิธีการลากเส้น ตรงให้ขนานกับแกน y ตัดกราฟของความสัมพันธ์นั้นถ้าตัดมากกว่า1จุดไม่เป็นฟังก์ชันอันเนี้ยถ้าเราลากปุ๊บเนี่ยนักเรียนว่าจะตัด1จุดไหม นักเรียนว่าลากมีตัดเกิน1จุดไหม มี อย่ากวนประสาทนะอย่าแบบบางคนเนี่ยกวนประสาทบอกว่า ก็ตัดตรงปลายๆนี่ไงมันก็ไม่เกินไง แต่เราต้องดูทุกที่ที่เราจะตัดอะมันมีที่เกินไหมล่ะ มีไหมคะนี่ไงตรงที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นกราฟลักษณะของขั้นบันได ใช่ไหมคะเนี่ยตรงแนวตั้งเนี่ยค่ะถ้านักเรียนลากลงมาปุ๊บเกิน1จุดแน่นอนอย่างนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็น ไม่เป็นนะฮะ ต่อไปอันนี้ล่ะ ถ้าเป็นขั้นบันไดอันนี้นะนักเรียนสมมุติครูสมมุติขั้นบันไดอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องฟังก์ชันขั้นบันไดแล้วเดี๋ยวบอกว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่าขั้นบันไดไม่เป็นฟังก์ชันไงแล้วถ้ามันมีฟังก์ชันขั้นบันไดเดี๋ยวนักเรียนก็จะเกิดคำถามอย่างเงี้ยเอ๊ะ วิชาลวนเลหรือเปล่า วิชาไม่ลวนเลแน่นอน ถ้าในลักษณะของฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นลักษณะของขั้นบันไดขั้นบันไดที่เขาเขียนในรูปของฟังก์ชันมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าจากนี่มาถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะโปร่งแล้วก็จากตรงนี้มาก็จะมาเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็อาจจะ ตรงนี้อาจจะทึบก็ได้แล้วก็ตรงนี้โปร่ง แล้วก็อาจจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ค่ะ อย่างเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของ ฟังก์ชันที่เป็นขั้นบันไดไหมถ้าอย่างนี้ถ้าครูลากเส้นลงมานักเรียนว่า มันซ้ำไหมเนี่ยมันตัด2จุดไหมคะแบบเนี้ย ไม่ลักษณะที่เราจะเรียนในฟังก์ชันขั้นบันไดจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่ใช่ขั้นบันไดแบบในหนังสือเมื่อกี้นี้เขาลากเส้นตรงนี้ทึบลงมาเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ทึบลงมาเลยนี่ที่เป็นลักษณะของขั้นบันไดแบบเนี้ยไม่เป็นฟังก์ชันนะคะแต่ถ้าเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้ต่อไปอันนี้ล่ะเป็นหรือไม่เป็นถ้าเราดูจากกราฟ เป็นฟังก์ชันไหมคะเป็นค่ะอย่างนี้คะ อย่างนี้เป็นไหม คิดให้ดี ลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน y เป็นไม่เป็น อ้าว ตัดหนึ่งจุดก็เป็นตัดเกินหนึ่งจุดก็ไม่เป็นไงแค่นั้นเอง แล้วนี่ถ้าลากแล้วมันจะมีตัดเกินไหมล่ะเนี่ย ไม่เกินไม่เกิน อันนี้ล่ะ เป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชัน ไม่เป็นชัวร์อันนี้ล่ะ อันนี้เส้นประนะไม่เกี่ยวกับกราฟ เป็นไม่เป็น เดี๋ยว เป็นเนี่ยเขาลากให้ดูแล้วเห็นปะต่อไปอันนี้เป็นไหมคะ เป็นไหมคะ ไม่เป็นค่ะนักเรียนไม่เป็นนะคราวนี้ในข้อที่หนึ่งของนักเรียนบ้างในข้อที่หนึ่งที่เขาเขียนไว้แบบ ข้อหนึ่งเป็นฟังก์ชันไหมคะข้อหนึ่งเป็นไหมเป็นข้อสอง ไม่เป็นเพราะตัวไหน เพราะ 4D กับ 4E ข้อ3เป็นค่ะข้อ4เป็นไหมคะ ไม่เป็น y มากกว่าหรือเท่ากับ x แล้วก็ a คูณ a นะเพราะฉะนั้น a คูณ a มันจะมีอะไรบ้าง1 1เรามาดูซิมันไม่เป็นเพราะอะไร1 1แล้วก็อะไรนะ1 2อะไรอีก1 3ต่อไป a คูณ a ค่ะ2 1 2 2 2 3อะไรอีกคะ3 1 3 2 3 3คราวนี้นักเรียนว่ามันไม่เป็นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ y มากกว่าหรือเท่ากับ x หลังมากกว่าหรือเท่ากับหน้า ตัวไหนบ้าง1 1 1 2ตัวเดียวพอแล้วไม่ต้องคิดมากไม่เป็นอยู่แล้วเพราะ1 1แล้วก็ไป1 2ไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ต่อไปข้อที่ 5ค่ะเป็นไหมคะข้อที่5เป็นค่ะข้อที่6ไม่เป็นเพราะอะไร x เท่ากับ3 y เท่ากับ4ได้ไหม x เท่ากับ3 y เท่ากับ8ได้ไหม x เท่ากับ3 y เท่ากับ20ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นไม่เป็นนะคะต่อไปข้อที่7ค่ะ เป็นค่ะ y เท่ากับลบ2ตัวเดียว x เป็นไม่รู้เท่าไหร่กี่ตัวก็ได้ y จะเท่ากับลบ2เท่านั้นข้อ8ค่ะ เป็นค่ะ x ตัวเดียว y ก็ตัวเดียวข้อ9ค่ะ ข้อ9เป็นไหมคะ เป็นค่ะเพราะ y น้อยกว่า x ก็ต้องมีตัวเดียวนะข้อ10ข้อ10ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นฟังก์ชันนักเรียนก็คงจะไม่มีข้อสงสัยแล้ว